สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงสูตรเลขล่างของหวยรัฐบาลอีกสูตรหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดงวดพี่น้อง เจ็ดงวดเลยเด้อค่ะ งวดแรกเฮ็ดออกมาได้ 3 ค่ะพี่น้อง มันก็ออก 30 พี่น้อง แล้วก็งวดต่อมาได้ 1 มาออก 16 ค่ะ บัดนี้งวดต่อมาได้ 6 พี่น้อง มาออก 62 งวดต่อมาได้ 1 มาออก 11 ค่ะ แล้วก็งวดต่อมานะคะ ได้ 6 พี่น้อง มาออก 67 งวดต่อมาได้ 9 นะคะ มาออก 91 ค่ะพี่น้อง แล้วก็งวดเมื่อกี้นี่ค่ะ ของวันที่ 16 นะคะ เฮ็ดได้ 6 พี่น้อง มาออก 46 ค่ะพี่น้อง ออก 46 เด้อค่ะ แล้วก็งวดของวันที่ 1 กันยาเฮ็ดให้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดให้แล้วค่ะพี่น้อง ได้ 9 ตัวเดียวพี่น้อง ได้ 9 ตัวเดียวพี่น้อง หาจับคู่มาใส่เด้อค่ะเด้อ เอา โชคหมานทุกผู้ทุกคนเด้อค่ะเด้อ ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ อย่าดราม่าเด้อค่ะเด้อ ของช่องยูทูบแม่หมอธาตุพนมเด้อค่ะ ฝากติดตามแน่ สวัสดีค่ะ